มียอดเสีล้วโฟลตซีโฟลตซีโฟลซฮอฮอฮอเบ็ดยาแคโฟองเกตยอลิทอุทอีคอเตอร์อีคอเตอร์อัลเตอร์เจ5 4 3 2 1อีสามอีสามไม่เล่ายอยอกคิดหนักดกไปพ่นไซต์คิดใกล้คิดใกล้คิดใก้สเปร์สเปร์สเปร์ดันดันพาดทูเรศชคดันพาดทูเรศช็อคฮอลลฮอเปนปอมัพ outpost in o พ t p o s อ i น this อ l r e a d y pull pull ว e s p l s e s กดกกกดดายเกตแล้วนะดายเกตแล้วนะยุทธะยุทธะเกตซูนอัปเตอร์เดนเกตอ่ะแค่บิ๊กบอกอินอัพเตอร์เดนเกตมีบล็อกอินเดลูกิ้งโอเคยอดกระฟูในชาโลโอเคเดนเกตหน้าหน้าเฟกเฟกเฟกซิลเฟกซิลเฟกยอดเซฟอัพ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 ยอดหลงเวทเวทเชาโลเวทชาโลเวทชาโลอินไซต์ทรีทุกหวันเว้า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 อินไซต์ไซต์ไซต์คัมแบ็ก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 ยอดผู้เวทพู้เวทมอเทคสเปซเวทไซต์เทคสเปซเวทไซต์ สเปซน n อต d นึ่เสาโอเคสเปซนอเสาดอนนโกน n t ตดอยโชกโอเคดอนโกดอนโกดอโชยเคลนสเคลนสฟอนเคลนสฟอนเฮียสเปซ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 เฮียเะเสเปักนไอเกวอล์กอิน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 ฟูดีเลเมฟูดีเลเมวอล์กอินวอล์กอินวอล์ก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 คีวอล์กิคีวอล์กิคีวอล์กิยลุกลุกแทงลุกแทงอินไซ์อันเดอร์น็อั ยุดบีดันเพลรอโพสเถะแกเดคดคยาอคำนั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 ดคำนัดยาลฟเคำนัดนฟลคำนงคำนัคำนัดคำนคำเาคำนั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 ดาอีฟอีฟแทงแคนซีซีลเวทเวทเวทเลมีเช็คากบาลากบอลนี่เปสอนส์คอดเฮ้มาบเดียวมาบยาอคำนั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  คำนั้น if you can see see that h e guy who on the mount please do it okay only on the mount not red มาอ้อบอพวยันอหแล้วข้างหน้าเลยหน้าจุบเดี้ยขี้ดิ่งสายขี้ดิ่งขี้ิ่งขี้ิ่งลูกอีลูกอีชอีชกทุกอีแนวอีแนวอีแนวเนาะ กูกูกูเยอดสเปจดจุดดวันจุด้ีวันน้อนจุดทีวันน้อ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 นนัอนนัอนน้อนจุด้ีวันจุด้ีวันจุดี่วันยอะสเปสสเปเหมอฮิวินไซฮิวินไซฮิวอินไซเดมอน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 ฮิวฮิวฮิวฮจุที่ถูน้าฮิวมิดเดิลฮิวมิดเดลฮิวมิดเดิลฮิวมิเดิลฮิวมิดเดิลฮิวมิดเดิลโฮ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 เท่โฮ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 เท่เยอะฮิวฮิวฮิวจุดที่ น้านคำนอคำนอดพี่ทุกวันนนนด้กนไอ้คำนอไอ้บวอกนอไอ้หอกนอคีวอกนนอคีวอกนนอคีวอกคีอกนนเยอ่ีกรุ๊ปนัไซีกรุ๊ปนไซคำนอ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 คำนัวฮไม่ตามไม่ตามไมตามย่บีดีเซ็ตเีอคำสัดมันสวนปะไม่เห็นไม่เห็น่วนอยู่่วนอยู่มันขายอยู่ต้อกระโพเอรอ ใช่าอยู่รอบอยู่ตรงนี้บมคไกลเราตรงเหรอใช่ใช่ิดวากิ๊งเครับตาครับเาป็นของพาร์ทีฟรีไวเอนอาเจะอ่อะเบบี้สอลี่วากิ้งเโอเคแคปฟูได้ก็ได้กันนเทิร์นยดกสกีนิดหลักชิดขึ้นมาลาดเหรอเออลาดถอยลงมาอยู่มากอยู่ล่างเฮ้ยมีมีบอมนะมีบอมนะ แล้วคำนับอลนะคำนักคำนอกดำนักเดรนอินวิสยเปฟิปดยวดาพดอลิลเธอที่ชวนคนข้อตีไหนวะขยอยู่เอ็กซ์ก้านนของหัวตี้หนึ่งของหัวตีหนึ่งขอหัวตี้หนึ่หาละหาละหาละเป็นดาบนะบินวินบอมเออินวิสช็อต ยอดมาฮีเลอร์ดอนยูสบีมโอเคดอนยูสบีมดอนยูสบีมมัีไฟเบบบอลอยู่ขนาดบีมอยู่ขนาดได้าส็นข้างล่างมั้งไปดูขให้หน่อยได้ปะกำลังไปไปพายังเยี่ยมครับสาวมา เอาสตรีมแล้วเยู่ยว่สตรีมแล้วปะ X this way เย้ๆๆ X and sex X in too much but like I d o ไ t wanna fight with bro ใสมาตงโชมเดินมาแล้วเหรอใช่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 สนเลเยคีวอกกิ้งคีวอกกิ้งไปพันธสิงโชคอยาลุยโชคลุยโชคลุยโชคอ้โชทีทุวันอ้โชคหน้าอ้โชคหน้าอ้โชค กูเนี่ยคัมแบ็กซาเวคัมแบ็กซาเวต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 ซเเวผู้สาวผู้สาวนอกูนอตผู้สาวผู้สาวผู้สาวชันมีคำสาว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 คสาวคิดดิมินไซค์ไอ้เนี่เก็บไว้ยกคดิวิวคีดิิวคิดิิวคีดิวิวคิดิิวคิดิิวคิดิวหน่งเปอร์เซนต์ยกยกยกคีดคอลเลอร์ค่างนอตดันดับอยู่อีกแคเซฟอยู่อีเซฟยู่อีฮีดาเรีบร้อยคำน็อตคน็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 ต สนองฟอนเล่มันมาขึ้นมาเนี่ย,ยมันขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้ตัวนึงเน,นี่ย <c oughs> โอ๊ยนี่ไปให้ป่ะเต้อันนี้ได้ป่ะเยอะเราพูนพูนน็อตพูนน็อตพูนน็อตพูนอตพูนอตมันยังไม่ลงไม้กันนะเว้ยอยู่บนไม้อยู่เลยใช่เหรอเยอะ<ด>หมายถังเกลี่ยดีดูสีสีแดวโอเคมันลงแล้วจำบางส่วนลงบางส่วนเยกระดับ c o l o เลอระดับ color โอเคยกระดับ color ยกระลับ c o l ยศลุกีทีนอตลูกนอตนอตนอตททูว่านนอตน่าน่านเน่าน่าโย่จูดี้วันจูดี้วันย่คำายิศคำซายิทคำายิคำายิคำาิศคำายิศทำมันดีซิงอย่างวะคำซายิศคำาวิโย่คินนฟอนทิ้นนฟอนจูดี้จูดี้จูดีอ่อนชกหิวหิวชกหิวชกคำซายิศพาตัชูพาตทูชกพาตัชกพาตูชกพาตทูชกโย่หฮเทียโฮเทียเทียย่แรงแทงดีเรเดมแทงดีเรเดมแทงดีเรเดมโฮโหหิวใสหิวใส ลูกน็อตลูกน็อตโอเคโฮโฮลูกเวทลูกนาเยนนาเยนฮ่อคลิปคิวเดบินไซส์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 ลูกน็อตกระดิ๊ดดิโอเคแต่ย้อนนชะลอนาเจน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 คลิปคิวเดวิลคลิปคิวเดวิลคลิปคิวเดวิลย้ลูกเวทเวทเวททีทุกวันตะเวนเอาตะเวนเอาตะเวนเอา ถ้อยมันดีสียงี้ยมากูทิสกูทิสสเปซนั่นบอโยดี้โยดี้โยดอลัดอนลันดอนรันดอนลันดอนรัน่ยู่กูเองดอนรันอยดี่อยดี้โยดยดี้เซนอยดนอยดย้ยทำนั่นโกนั่โกนั่โกนน่นั่นแหละคำสาเวคำสาเวคำสาเวสคำสาเวคำสาเวสาเวสาเวบอกสาเวศแนะบอกสาเวศนะสาเวศสาวสาเวสคิรุบิเดสาเวศครบิเดสาเว มีกระนาเทินซูนะครัมีกระนาเทินซูลโยุดที่ที่จุดที่ทีุ่ดที่ที่โยบพอพอดพอพอดปอพอดพอพอดพอพอดพอพอดเราเี้ไม่ได้หิวมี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 หิวหิวมีหิวมีเดียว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 ลุกทำตาเวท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 คลิปไข่จรงมีกระนาเทินซูลมีกระนาเทินซูลลงนาชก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 ทีอีทรูวันอีนาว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 แองโกตาเวทแองโกตาเวทโกตาเวทโกตาเวทโยบพอโยบว คอนเตเวคอนเตเวตฮิวฮิวฮิวเคมิจูดี้อันน่งาเคนิเคิโยฮิวยิงไซด์ดอนลันดอลลนเพนไซดจูดี้เพนไซดจูดีเพนไซดจูดีเพนไซจูดี้มกาเตนตูนฝายเซกิโอโคิดไซด์อันน่โยขนบขนนอเบคันนอเบโยบมีมอันนนอเบสบมีมอันนไวนอเบสคนอเบสพทูชกแอนลุกชกโอเคลุกชกลุกชกลุกชกลุกอีชกทีทูฝันอีชกหน้าอีชกหน้าบแคบบแคบ กูทีน่โกนาดเวทโกนารเวตโกนาดเวทคนารเวทคนาเวตน่คิดบนหนอนน้อนจูดี้จูดี้อ่ะนอนนอนจูดี้อ่ะนอนนอดันเล่นพี่พ่อได้ฮิวฮิวฮิโฮเฮียโฮชกดีแท้งดีแทงดีเล่ยนดีเล่ดีเล่ยดีเล่ยเลดีเลลดีเล่ยเลโฮโฮคีโพดิงเดสโซตักเดสโซตักก็หน่าชกโฮโฮโฮฝันสเกินฝันสเกิลลูกอันหน้าชกลูกอันหน้าชกทำไมมันแหลก สเปนบอลนะน็อตสเปนบอลนะน็อตสเปนบอลนะน็อตบอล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 พีพ่นไส์แลกหน้าจุดี้จุดี้แอนฮิวคิวคิวคิวอีพีแฮปดีอีดับอิดอีพีแฮปดีอีดับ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 โฮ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 พี่พนี่ยโย่ขำิติขำซิติขำซิตคขำซิติขำซิลิำซิิทพาทูด้วโชคแอนลูกน็อตเวทเฮ้ยมีกันหนาเทินโชคมีกันหนาเทินโชคมีกันหนาเทินโชคเป็นน็อตแนวน็อตแนวน็อตแนวลูกน็อตเวทลูกน็อต พาู pass and hold, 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 you ิแอนโฮโฮโฮชกดันดันดันวอล์กดันวอล์กดันวอล์กโฮที่ชกโฮทีชกโฮทีชกดีเลยเดมดีเลยเดิมดีเลยเดมวเกตแลกดีสิงโฮาร์โรยกลีวีนไซโฮีแทงดีเลยเดมดีเลยเดมดีเลยเดิมเพาเซนโยโฮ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 ลูกนอร์เวสย่อยนุ่นอร์เวสชกไอโซแลกบอยคนนพเลวนแลกไอแฮทัวร์ได้ปิงโยโยอีดับอีออนพี่พอินไซ s ทรี ทุกปันดับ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  One next e e เขาหรอย่อคำนับเวทคำนับเวทคำนับเวทคำนัดเวทคำนับเวทพาทูน r ัดเวทพาทูนัดเวทพาทูนอัดเวทพาทูนัดเวทพาทูนัดเวทอันดับยูดีแอนฮิลแอนฮิลแอนฮิพาทูพาทจะชกพาทูจะเคาคีน่ฟฟันคีน่ะฟันย่อรีบวีพูอินไซคีบวีพูอ s นไซโฮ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 ยยซีแหลกโดเวนน่ะน้อโฮโฮโฮอ่า รีเซ็ตเลยรีเซ็ตเลยดีค่ะิงพเดีดีค่ทิงสติสยคำสาเิสคำสาเิสกอ่าแฮทัวเล็ตปิงมันเป็นอะไรวะเดมันตับเดมันตับเดมันตับแคบแคดเดมเอ่อแคสตวันย่มนตับแคดเดมแคดเดมก็แคดเดมแคสตวนอนสอติสหลุรูตัวหนัก คีดิดดุดดับอีแล้วนะดับอีแล้วเนาะไม่เห็นลารดแม่งไอ้นี่เมื่อกี้รีกุูเคยถ้ากูไม่แหลกหนะเว้ยกคืวมันมาอยแน่